สวัสดีครับชมรมทุเรียน100 สายพันธุ์นะครับ วันนี้มาดูทุเรียนการเปลี่ยนยอดนะครับ ตอนเดิมเป็นพวงมณีนะครับพอดีผมเห็นว่าเขาเอามาปลูกนะครับ พวงมณีผมว่า ตอนนี้มีสายพันธุ์หลายสายพันธุ์นะครับ ที่ดูแล้ว น่าจะมีอนาคตนะครับ ก็เลยเปลี่ยนยอดนะครับ แต่ว่า หลักๆนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนยอดไว้เพื่อที่จะเอายอดนะครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เปลี่ยนยอดเพื่อจะเอายอดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนยอดเพื่อที่จะเอาผลนะครับ ก็เลยใส่ไว้เยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ใส่ไป1 1 2 3 4 5 6 7 สายพันธุ์นะครับ รวมต้นเดิมพวงมณีนะครับ ตอนนี้เป็น8สายพันธุ์นะครับ เพื่อนๆสมาชิกอาจจะถามว่า เอ๊ะทำไมติดกิ่งทีจัง สมมติว่ากิ่งนี้นะครับ เราติดนะครับ สมมติว่ามันติดทั้งหมดนะครับ เราอาจจะตัดออกกิ่งกลางก็ได้นะครับ เสียไปติดก่อนนะครับ <laughs> จุดประสงค์ไว้เอายอดนะครับยอดบนก็เป็นทรงหวดนะครับ เป็นทรงหวดนะครับ เป็นกบวัดกล้วยนะครับ กบสุวรรณ ทองบางสะพานนะครับ ทองสมพงษ์นะครับ จันหนึ่งนะครับ กบสุวรรณ ทั้งหมด7สายพันธุ์นะครับ เสียไว้เอายอดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นต้นเสริมนะครับ นี่ครับต้นหลักหมอนทองนะครับ ดอกไม้อีกแล้วนะครับ สรุปปีนี้2รอบแล้วนะครับ หมอนทองนะครับ แต่เดี๋ยวต้องเอาดอกออกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสาริกานะครับ ตอนนี้เป็นต้นเสริมไว้เอายอดนะครับ ไม่ใช่ต้นหลักนะครับ ปลูกไว้เอายอดเท่านั้นนะครับ แปลงบนเขานะครับแล้วก็ป่ายางนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้กรีดนะครับ ยางบริโคนมันตกมากด้วย แล้วก็ให้พ่อลงไปช่วยนะครับ นี่ครับมี รีสอร์ทบนเขานะครับ <laughs> ขนำร้ายๆนะครับ ก็ ด้านบนก็เป็นสาริกานะครับ สาริกาคู่กับน้ำดำนะครับ สาริกาคู่กับน้ำดำ พื้นที่บนเขานะครับ เสริมนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ 2-3 ไร่นะครับ ที่ผมปลูกทุเรียนนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย นะครับ ยังไม่ได้แต่งกิ่งแต่งอะไรเลยนะครับ